สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพงอีกครั้งกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อ่ะล่ะ วันนี้แพงจะมาพูดถึงเรื่องของปืน normal ปืนเบา normal นะคะ ปืนเบาเนาะ โอเค หลายๆคนที่ได้ดูคลิปที่แพงแนะนำปืน basic ไปแล้วนั้นก็อาจจะคุ้นเคยกับปืนกระบอกนี้ดีค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าสำหรับ normal สอง แล้วแพงก็ยังคงให้เขาเป็นอันดับหนึ่งในใจแพงอยู่ดีเนาะ อันนี้เป็นเซต basic พื้นฐาน ที่แพงเคยแนะนำกันไปแล้วเนาะ เซตนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกระสุนก่อน โอเค เซตนี้ ส่วน skill ของสร้อยนั้นหาค่อนข้างง่าย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพงต้องการแค่รู สองกับหนึ่งเท่านั้นเอง ส่วน Evade Extender เนี่ยมันเป็น skill สร้อยที่แพงเนี่ยได้ใช้ แล้วแพงก็เลยแบบเออ Evade สาม โอเค ใส่ไว้ละกัน อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์ได้ใช้มาก มากที่สุด อ่ะเนาะ เพราะส่วนใหญ่ในตอนนั้นที่แพงมีสร้อยเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ย แพงจะมีสร้อยของทางดาบไปซะส่วนใหญ่นะคะ หรือไม่ก็คือแบบเป็นเซตที่แพงไม่ได้ใช้เนาะ ดังนั้นแล้วแพงก็เลยแบบ อ่ะ อันนี้แหละได้ใช้มากที่สุด แต่ถ้าใครมีสร้อยที่สุดกว่านี้ก็สามารถไปต่อได้ค่ะ เซตนี้เป็นเซตที่ค่อนข้างจะ basic พอสมควรเนาะ ไม่มีอะไรมากมาย สร้อยไม่ได้หายากมาก อ่ะ แพงให้ดูเพชรละกัน ไม่ใช่จะปักกระสุน จริงๆ อันนี้เนี่ย คือแพงไม่สามารถจะใส่อันอื่นได้แล้วในตอนนี้เนาะ จริงๆ อยากจะใส่ดาวร่าโซมากเลย เพราะมันเพิ่ม Affinity ไปเรื่อยๆ แต่ว่าคาเมลิออนก็ได้เหมือนกัน ใส่ไปก่อนแล้วกันค่ะ อยากได้อะไรก็ได้ ถ้าเล่นหมาอยากใส่พาริโคลารี่ก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ เอาเป็นว่าเราจะข้ามส่วนนี้ไป อืม โอเค มา มา test damage กัน อันนี้เป็นแบบปกติอะนะคะ มันจะไม่ได้แรงมากมายอะไรนะ แต่มันใช้งานได้นะ ฮึบ อ่ะ แล้วลองใช้ Critical Fire Power Critical Fire Power มันจะทำให้แรงถีบมากขึ้นนิดหน่อย แต่ damage ที่ได้นั้นก็ อืม ไม่เบาเลย ข้อเสียเดียวของปืนนี้คือเขา reload เดิน reload ไม่ได้นะคะ แต่ว่าดูความไวนี่คือทุกคน นิดเดียว หาเวลาหาจังหวะนิดนึง อ่า ประมาณนี้เนาะ ทุกคนจำเลขได้ใช่ไหมอ่ะ เอาใหม่ ประมาณ ร้อยหกสิบ กว่าเนาะ เกือบ ร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าเป็น damage ธรรมดา ร้อยยี่สิบ เกือบ ร้อยสามสิบ เนาะ โอเค ทีนี้มาเซต advance กันค่ะ เซตนี้แพงเพิ่งสร้างใหม่ ไม่นานมานี้ เซตนี้ต่างจากเซตเดิมยังไง อ่ะ เซตนี้ก็จะ advance ขึ้นมาหน่อย ปืนเดิมเจ้าเก่า เหมือนเดิมทุกประการเพียงแค่เปลี่ยนขากับสร้อยเท่านั้นเอง สร้อยที่แพงใช้คือ Coalescence นะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่ต้องมีคือ Coalescence แล้วก็สล็อต อ่า สล็อตกลางอะ สล็อตสองหนึ่งรู แล้วก็สล็อตเล็กหนึ่งรูเนาะ สองหนึ่งเนาะ สล็อต เพื่อที่จะใส่ weakness กับ recoil เนี่ยแหละค่ะ อ่า เห็นไหม damage แพงจะลดลงไปนิดนึง โอเค ดูผลที่ได้กันเนาะ แพงติดใจ skill ของกอกับ Coalescence มากเลยอะ มันดีมากเลย นี่ยังไม่แก้ไวรัสนะทุกคน ร้อยสามสิบ กว่านะ พอเป็น Critical Fire Power ประมาณนี้ยังไม่มีอะไรมากมาย อ่ะ แพงจะลองยิงจนแพงเข้าไวรัส อ่ะ นี่ไง ขึ้นละ จะขึ้นอยู่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ กระสุนธรรมดาก็จะประมาณนี้เนาะ ร้อยสามสิบ แกว่งนิดๆ แล้วก็ damage เยอะกว่าตะเกียะ ที่แพงบอกได้ วันนี้แพงจะทำสองเซตนะคะ มีปืนเบา normal สอง แล้วก็ปืนเบา normal สาม ด้วยกันเลย นี่คือเซต normal สอง เนาะ ส่วนอีกอันเป็นเซต normal สาม ค่ะ อ่า สองอันแรกเนี่ยเป็น normal สอง เนาะ โอเค ส่วนอีกอันหนึ่งเป็น normal สาม อันเนี้ยทำง่ายทุกคน แล้วก็แรงด้วย ปืนเบา normal สาม ภาคนี้มันแรงกว่าปืนเบา normal เอ้ย ปืนหนัก normal เพราะว่ามันมีไอ้นี่ไง มันมี critical fire power ปืนเดิมค่ะ เจ้าเดิม การันกลอม นี่คือ skill ของแพงอะนะคะ ถ้าแพงมีสร้อยดีกว่านี้แพงก็จะเปลี่ยนหรอก <laughs> โอเค สร้อยเนี่ย จริงๆ skill เขาไม่ fix กันนะคะ แต่ fix rule ค่ะ ขอเป็น สาม สอง หนึ่ง เนาะ ต้องใช้จริงๆ ส่วน skill สร้อยเป็นอะไรก็ได้ ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญ แต่ของแพงเนี่ย ของสร้อยเดิมเขาเป็น Fortify กับ Flinch Free นะคะ ซึ่งแพงได้ใช้ Flinch Free พอดี แพงก็เลยเลือกเส้นนี้มาเนาะ ไม่งั้นเส้นอื่นก็จะเป็นแบบ Recovery Up หรืออะไรแบบนี้เนาะ แล้วแต่ แล้วแต่เลย ถ้ามีสร้อยที่ดีก็จัดไปค่ะ จริงๆ ถ้ามีสร้อย normal up ดีๆ ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ขอสองกับหนึ่งรู โอเค เดี๋ยวก่อน แพงขอออกไปก่อนทีนึง ให้ไวรัสหายไปก่อน เพื่อที่จะได้เห็น damage ก่อนและหลังติดไวรัสนะคะ โอเค ปืนนี้เราจะยิง normal สาม เป็นหลักนะคะ ก็ อันนี้เป็นเวอร์ชันปกติ แรงไหม อันนี้เป็น critical firepower critical firepower มันจะ จริงๆ critical firepower เนี่ย มันจะลดระยะยิงของเราด้วยเนาะ ระยะแบบเขาเรียกอะไรอะ ระยะ critical ของปืนเนี่ย ไอระยะที่เป็นเป้าซ้อนสองวงเนี่ยค่ะ ลดลง ดังนั้นเราถึงต้องมี skill ที่ชื่อว่า ballistic นั่นเอง เพื่อทำให้ระยะมันกลับไปเป็นเหมือนเดิม โอเค ก่อนที่แพงจะตาย พอเลือดอ่ะ skill นี้ไม่ทำให้เราตายนะคะ โอเค อันนี้คือ damage ตอนปกติเนาะ เดี๋ยวรอตอนที่แพงหายจากไวรัสนิดนึง โอเค ไง แรงไหม เน้นเน้น Spare Shot ทำงานด้วย ก็ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วแพงก็จะใช้ Marksman นะเนาะ ไม่ใช่ ซึ่งส่วนใหญ่แพงแพงเนี่ย จะใช้ตามสถานการณ์ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ Critical Firepower เออ Marksman นี่สำหรับแบบพวกตัวไวๆที่ว่า เฮ้ย แพงต้องการ damage ที่ถี่มากกว่าเนาะ เพราะว่า delay เขาจะน้อยกว่าในการยิงครั้งต่อไปนะคะ แต่ก็ถ้าหาจังหวะดีๆได้ หรือว่าอีกหน่อยคล่องๆมือเนี่ย ใช้ Critical Firepower ไปเลยก็ได้ แพงจะมีปัญหากับเซตปืน Pierce ซึ่งเดี๋ยวแพงจะค่อยมาพูดกันทีหลัง ตอนนี้แพงยังไม่มีเซต Pierce ใหม่เนาะ ก็สำหรับคนที่ตามหาเซต skill อยากดูแค่เซต skill เนี่ย ก็ขอบคุณที่ติดตามมากๆนะคะ ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเห็นบรรยากาศในการต่อสู้ของแพงนั้น ไปชมด้วยกันได้เลยค่ะ ต่อจากนี้เนาะ แพงจะเริ่มด้วย normal สอง ก่อน สำหรับวันนี้ตัวที่เราจะมา test กันก็จะเป็นเจ้ากอมากาล่านะคะ เจ้าของปืนที่แพงใส่อยู่อะเนาะ ก็ ครึ่งแรกแพงจะ ใช้ปืนเบา normal สองก่อนเนาะ เอาบรรยากาศแล้วกันนะคะ ว่าแบบเออปืนแต่ละอันมันดีไม่ดียังไง ถนัดไหม แพงเอามาลองใช้ให้ดูอะเนาะ อาจจะไม่ได้ครึ่ง quest เป๊ะๆหรอก แพงไม่แน่ใจ แต่ก็อย่างน้อยจะได้เห็นแพงยิงๆหน่อย แพงจะไม่ขี่มอนแล้วกันค่ะ หมายถึงว่าไม่ขี่ monster ตัวอื่นมาช่วยสู้ ถอดเคาน์เตอร์ก่อน แมงมุม โอเค มันตายหมดแล้วใช่ไหม ติดมุมมานะคะเมื่อกี้เคาน์เตอร์พลาดไปหน่อย คือแพงไม่ได้อยากจะไต่กำแพงหรอกแต่แพงลืมปิด อ้าว อย่างนี้ก็สวยสิ เดี๋ยวพอเขาลุกขึ้นมาแพงจะไปเปลี่ยนปืนแล้วค่ะ ปืนนี้ก็ยิง normal สามได้นะ แต่ก็ดู damage ดิ ถ้าไม่ได้ boost มา อ่ะ เดี๋ยวยิงให้ดู โอเค มาเอาจน normal สองหมดก็ได้อะ โอ้ย โกรธแล้วนะคะ ถ้าใหญ่ บึ้มสามที โอเค ดู damage normal สามแพงดิ คราวนี้แพงจะปล่อยตายนะคะ เพราะแพงจะไปเปลี่ยนปืนเนาะ ฆ่าฉัน ฆ่าฉัน เออ โอเค ทีนี้ โอเคค่ะ ทีนี้แพงก็จะมาเปลี่ยนปืนตามที่แพงได้บอกไว้เนาะ มันเหลือเลือดอีกเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ทุกครั้งที่เปลี่ยนปืนก็อย่าลืมเปลี่ยนเซตด้วยนะคะ สำหรับคีย์ลัดอะเนาะ แพงก็ขอเปลี่ยน Radiant Menu นิดนึง กดเข้าไปที่ Quest กด L ทีนึง อ่า เรียบร้อย อ่า โอเค เบลิโอลอสอยู่ใกล้ๆ แต่แพงจะไม่ขี่เขาหรอก อ่ะ buff นิดนึง เพื่อความสวยงามของ damage <laughs> แพงเคยลืมนะ แบบลืมเปลี่ยนเซตตอนเข้า quest มา เศร้ามาก โอเค อ่า damage ขึ้นแล้วทีนี้ เฮ้ย ดักคอนเนเตอร์ สวยน้องแมว
ユダーダ
สวยงาม เฮ้ย ไม่เอาแมงมุม แมงมุมมาจากไหน แมงมุมมาจากไหน ตัวนี้ยังจับได้อยู่นะคะ แต่มันจะฆ่าเขาอะเนาะ เรียบร้อยค่ะ
イシモーラエシュ
กระสุนหมด สองรอบพอดีเนาะ เกือบหมด โอเค
チト
ไงชอบเซตไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ส่วนตัวแพงใช้ได้ทั้งสองอันเลย แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ว่าแบบ เอ้ย เบื่อหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แพงมองว่ามันใช้ได้ทั้งคู่ เล่นเอาสนุกสนานนะนะคะ อ่า อาหารแพงใช้นี้เนาะ จริงๆจะใช้มาสแมนอันแรกก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดเลย มีคนถามทำไมไม่ใช้ temper เพราะว่ามันอาจจะแรงก็จริง แต่ว่ามันทำให้ปืนส่ายมากขึ้นนะนะคะ ถ้าไม่ใช่ปืนลูกปลายแล้วเนี่ย แพงก็อยากจะใช้แค่อะไรที่มันแบบไม่ทำให้แพงยิงเบี้ยวหรือยิงแย่ไปมากกว่านี้อะเนาะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชอบกดไลค์ใช่กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวแพงจะพยายามทำปืนเพียที่ดีกว่าเดิมให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นั้น สวัสดีค่ะ ปืนธาตุรอก่อนนะ